ก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆที่จะทำให้ดูเนาะ อันนี้คือซอสหมักไก่นะครับที่ผมทำไว้ตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วเห็นไหม อ่านะครับ อันเนี้ยคือซอสที่ผมแชร์สูตรไปนะครับที่สามารถนำมาหมักไก่หมักหมูได้นะ แต่ว่าตัวเนี้ยเราผสมกับตัวขมิ้นไปมันจะออกเป็นสีเหลือง มันเหมาะสำหรับหมักไก่นะ สีจะสวยมาก แต่ถ้าเกิดหมักหมูไม่ต้องใส่ขมิ้น สูตรแชร์ไปแล้วนะครับ อันเนี้ยเราหมักไว้เนี่ยเราสามารถทำเป็นซอสแบบเนี้ยขายซอสสำหรับหมักไก่ก็ได้นะ มีคนขอกันเข้ามาเยอะมากเลย ไม่มั่นใจว่าได้ดูกันทุกคนหรือยัง อันเนี้ยดีมากๆแล้วรสชาติอร่อยมาก เวลาเราทำนะทำทีปริมาณเยอะๆ แล้วเราก็แช่แข็งไว้แบบนี้เห็นไหม อันนี้ผมแช่แข็งไว้ เวลาเราจะใช้นะครับ ก็ไก่ประมาณหนึ่งกิโลเนี่ย ก็จะใช้ซอสเนี่ยประมาณสองร้อยกรัมโดยประมาณ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดสมมุติลองดูว่าเราแพ็คแบบเนี้ย แพ็คหนึ่งเราต้องการที่จะหมักสักประมาณกี่กิโล สมมุติว่าอันเนี้ยมันหมักได้ประมาณสี่กิโลเงี้ย เอ่อ เราก็กำหนดว่าโอเค เวลาเราจะหมักครั้งละสี่โล เราก็ใช้ถุงหนึ่งนะ แต่เนี้ยผมมีไก่ประมาณน่าจะสองโลนิดๆนะ ผมเดี๋ยวผมหมักไก่หมดนะ อันเนี้ยเวลาจะใช้ก็แช่น้ำให้มันละลายนิดนึงก่อนนะครับ แป๊บเดียวก็ละลายแล้ว เพราะอันเนี้ยซอสเนี่ยเวลาแช่แข็งมัน มันไม่แข็งเป๊กเหมือนกับน้ำแข็งทั่วไปนะครับ อันเนี้ยแป๊บเดียวก็ละลายละนะครับ แนะนำว่าเวลาที่แช่ของพวกนี้นะครับ ก็ให้ ทำเป็นถุงแบนๆนะครับ เพราะนั้นเวลาละลายมันก็จะละลายง่าย เนี่ยแค่นี้ละลายละเห็นไหม โอ้เร็วมาก เร็วมาก นี่ นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยเห็นไหมอันนี้ละลายแล้ว นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใช้ครึ่งเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวเหลือไว้อีกครึ่งนึงเอาไปแช่ฟรีซต่อ นะครับ ถ้ากลัวส่วนผสมมันไม่ค่อยเข้ากันใช่ไหมเขย่านิดนึง โหกลิ่นเครื่องเทศออกมาหอมมาก แล้วก็เทเลย เดี๋ยวผมใช้ครึ่งถุงเนี่ย ประมาณนี้ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว เสร็จแล้วก็คลุกเลย ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วครับ ซอสตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะครับ แล้วก็ไก่เนี่ย คือถ้าเกิดเราหมักเนี่ย หมักขายที่ร้านก็ หลังจากที่เอาซอสมาคลุกแล้วเนี่ย เราก็หมักไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะ หมักครึ่งหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะ หมักไว้ในตู้เย็นก็ได้นะครับ หมักไว้แบบนี้นะครับ ให้มันเข้าเนื้อ แล้วก็เอาไปอบ โห อร่อยมากนะครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้ว ตัวซอสมีความเข้มข้น นะครับ นี่ แบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอาไป หมักไว้หนึ่งชั่วโมง นี่นะไก่ที่เราหมักไว้เมื่อกี้เราก็ ลองนำมาอบดูนะครับ โอ้ว้าว